ดาราไทยลุกขึ้นพร้อมกัน ส่งเสียงถึงสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชา วอนหยุดสงครามขอแค่สันติภาพเพื่อทุกคน ในช่วงเวลาที่สังคมไทยกำลังจับตามองสถานการณ์ความตึงเครียด ที่เกิดขึ้นบริเวณชายแดนไทยกัมพูชา ความเคลื่อนไหวในโลกออนไลน์กลับร้อนแรงไม่น้อยไปกว่าพื้นที่แนวหน้า ไม่ใช่แค่ประชาชนทั่วไปที่ออกมาแสดงความคิดเห็นเท่านั้น แต่กลุ่มคนในวงการบันเทิงทั้งดารานักร้อง และผู้มีชื่อเสียงได้ออกมาแสดงจุดยืนอย่างน่าสนใจ และในบางกรณีกลายเป็นกระบอกเสียงสำคัญ ที่ช่วยย้ำเตือนให้ผู้คนระลึกถึงคุณค่าของสันติภาพและความจริง ท่ามกลางคลื่นกระแสแห่งความเกลียดชังที่ถาโถมเข้าใส่ ในช่วงเวลาอ่อนไหวเช่นนี้ ดีเจมะตูมเตชินทอยเพชร คือหนึ่งในคนบันเทิงที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมา จากการที่เขาตัดสินใจโพสต์วิดีโอสั้นลงในโซเชียลมีเดีย พร้อมการพูดด้วยสามภาษาได้แก่ภาษาอังกฤษ ภาษาเกาหลีและภาษาเยอรมัน โดยมีใจความสำคัญคือการเรียกร้องให้ทั่วโลกหันมารับฟังความจริงจากประเทศไทย โดยเขาใช้แฮชแท็กว่า truth from thailand ซึ่งกลายเป็นกระแสไวรัลอย่างรวดเร็วในเวลาไม่นาน ในคลิปวิดีโอของดีเจมะตูมเขาไม่ได้ใช้อารมณ์ที่รุนแรง แต่กลับเลือกใช้ถ้อยคำสุภาพและหนักแน่น เพื่อสื่อถึงจุดยืนที่ชัดเจนว่า เราไม่ต้องการสงครามและความรุนแรงไม่ใช่คำตอบ เขายังกล่าวอีกว่าการโจมตีใดๆต่อประชาชนผู้บริสุทธิ์ โดยเฉพาะโรงพยาบาลหรือโครงสร้างพื้นฐานด้านมนุษยธรรม ไม่ว่าจะเป็นที่ใดในโลก เป็นสิ่งที่ขัดกับหลักสิทธิมนุษยชนอย่างรุนแรง ปฏิกิริยาจากผู้ชมทั่วโลกโดยเฉพาะจากฝั่งประเทศกัมพูชา กลับมาในทิศทางที่น่าประทับใจอย่างยิ่ง หลายคอมเมนต์กล่าวว่าเราก็ไม่ต้องการสงครามเช่นกัน ซึ่งแสดงให้เห็นว่าท่ามกลางเสียงที่แตกต่างกันในระดับพรรคหรือรัฐบาล ประชาชนของทั้งสองประเทศต่างยังมีความปรารถนาเดียวกัน นั่นคือการอยู่ร่วมกันอย่างสันติ โดยไม่มีการใช้ความรุนแรงมาบงการวิถีชีวิตของพวกเขา ไม่ใช่แค่ดีเจมะตูมเพียงคนเดียวที่ออกมาแสดงจุดยืน ดาราอีกหลายคนในประเทศไทยก็ได้ใช้พื้นที่ของตนบนโซเชียลมีเดีย เช่น อินสตาแกรม เฟซบุ๊ก และ ทวิตเตอร์ ในการส่งกำลังใจให้กับทหารแนวหน้าที่ปฏิบัติหน้าที่ภายใต้แรงกดดันอย่างมหาศาล รวมถึงผู้ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์บริเวณชายแดน เช่นครอบครัวที่ต้องอพยพออกจากพื้นที่ หรือเด็กๆที่ขาดโอกาสในการเรียนรู้เพราะความไม่มั่นคง เบลล่าราณีแคมเปญได้โพสต์ข้อความสั้นๆแต่ลึกซึ้งว่า ทุกชีวิตมีค่า ความรุนแรงไม่ควรเกิดขึ้น พร้อมภาพพื้นหลังเป็นสีขาวสะอาดตา แสดงออกถึงการไม่ฝักใฝ่ฝ่ายใด และเน้นย้ำว่ามนุษย์ทุกคนมีคุณค่าเท่ากัน ข้อความนี้ได้รับการแชร์ต่อมากกว่าแสนครั้งในเวลาเพียงไม่กี่ชั่วโมง นุ่นวรนุชหนึ่งในนักแสดงหญิงที่ได้รับการยกย่องเรื่องวุฒิภาวะและทัศนคติ เธอได้โพสต์ภาพธงชาติไทยพร้อมข้อความว่า เป็นกำลังใจให้ทหารไทยทุกนายขอให้ทุกคนปลอดภัย ซึ่งแม้จะสั้นแต่เปลี่ยนไปด้วยพลังทางใจ หลายคนชื่นชมว่าเธอรู้จักใช้ภาพและคำพูดที่เหมาะสมต่อสถานการณ์โดยไม่แบ่งฝักแบ่งฝ่าย นนกุลชานนท์นักแสดงรุ่นใหม่ไฟแรงได้เขียนข้อความยาวลงในอินสตาแกรมสตอรี่ โดยระบุว่าไม่ว่าคุณจะอยู่ฝ่ายไหน การยิงใส่โรงพยาบาลหรือพลเรือนไม่ใช่สิ่งที่ใครควรยอมรับได้ เราต้องไม่ปล่อยให้ความเกลียดชังกลบเสียงของความเมตตา ซึ่งกลายเป็นข้อความที่ถูกพูดถึงในวงกว้างว่า เป็นหนึ่งในโพสต์ที่กล้าหาญและมีน้ำหนักที่สุดของคนบันเทิงรุ่นใหม่ ในเวลาเดียวกันหันหน้าสมาชิกวง โฟร์อีฟ และศิลปินหญิงรุ่นใหม่อีกหลายคนต่างพร้อมใจกันใช้แฮชแท็ก Save Thailand กับ Peace is the Answer และ Pray for Peace เป็นส่วนหนึ่งของการรณรงค์สันติภาพผ่านโซเชียลมีเดีย แสดงออกถึงพลังของคนรุ่นใหม่ที่ไม่เพิกเฉยต่อปัญหาสังคม แม้จะอยู่วงการบันเทิงที่มักถูกมองว่าอยู่ห่างจากประเด็นการเมือง ปั้นจันปรมะก็เป็นอีกคนหนึ่งที่กล่าวถึงความเสียสละของทหารไทยอย่างตรงไปตรงมา โดยเขาระบุว่าทหารคือกำแพงด่านสุดท้ายของประชาชน ขอให้ทุกคนปลอดภัย และโพสต์ภาพธงชาติไทยโบกสะบัด พร้อมเสียงเพลงชาติไทยที่แสดงถึงความภูมิใจในความเป็นไทย แม้บางคนจะมองว่านี่คือความชาตินิยม แต่หลายฝ่ายกลับเห็นว่านี่คือการเน้นย้ำความห่วงใยบ้านเกิด ไม่ใช่ความเกลียดชังต่อประเทศอื่น สิ่งที่น่าสนใจอย่างยิ่งคือ การที่ประชาชนจำนวนมากแสดงความคิดเห็นในเชิงบวกต่อโพสต์ของเหล่าดารา ทั้งคนในประเทศและชาวต่างชาติ เพราะมุมมองที่คนบันเทิงเลือกแสดงออกนั้น ไม่ได้มุ่งปลุกปั่นหรือแบ่งแยก แต่กลับนำเสนอความเป็นมนุษย์และความเมตตาเป็นหัวใจหลัก แม้บางกลุ่มอาจมองว่าการที่ดาราออกมาแสดงจุดยืน ในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคงหรือระหว่างประเทศ อาจเป็นเรื่องที่ไม่ควรหรือสุ่มเสี่ยง แต่ความเป็นจริงในยุคโซเชียลมีเดียกลับชี้ให้เห็นว่า เสียงของคนบันเทิงมีผลกระทบต่อความรู้สึกของผู้คนในวงกว้าง โดยเฉพาะกลุ่มวัยรุ่นและคนรุ่นใหม่ที่มักติดตามชีวิตของดาราเหล่านี้อย่างใกล้ชิด บทบาทของดาราในฐานะกระบอกเสียงของสังคมในครั้งนี้ จึงไม่ใช่แค่การโพสต์เพื่อตามกระแส แต่เป็นการใช้ชื่อเสียงของตนในการย้ำเตือนว่า เราทุกคนมีพลังในการสร้างความเปลี่ยนแปลงในทางที่ดี และแม้จะเป็นเพียงถ้อยคำเล็กๆจากโพสต์หนึ่งโพสต์ แต่มันสามารถส่งพลังและปลอบประโลมใจของใครบางคนที่กำลังหวาดกลัวได้อย่างคาดไม่ถึง และนี่คืออีกครั้งที่คนบันเทิงไทยพิสูจน์ให้เห็นว่า พลังของเสียงไม่ได้มีแค่ในบทละครหรือบนเวทีคอนเสิร์ต แต่สามารถส่งผลสะเทือนในโลกความจริงได้อย่างทรงพลังไม่แพ้กัน